สวัสดีวันอาทิตย์ทุกคนนะครับผมตอนนี้เป็นเวลา 9 โมงแล้วนะครับเนื่องจากว่าพายุโนอึลนะผมได้พัดผ่านประเทศของเราไปนะครับแล้วก็บ้านของผมเนี่ยก็ฝนตกลมพัดนะครับผมวันนี้ผมก็เลยถือโอกาสถ่าย Vlog นะครับผมจะพาทุกคนไปดูรถบ้านนะครับหลายๆคนถามว่ารถบ้านหายไปไหนนะครับผมเอารถบ้านไปไว้ที่ไหนทำไมไม่ทำต่อนะครับ รถบ้านผมเอาไปจอดไว้ที่ แปลงผักที่สวนนะครับตอนไปตั้งแคมป์ล่าสุดเนี่ยลูกปืนแตกก็เลยขี่มาได้พักหนึ่งก็เลยเอาย้อนกลับไปไว้ที่สวนแล้วเอาผ้าคลุมไว้นะครับเดี๋ยวเดินทางไปเลยครับผม โอเคครับผมตอนนี้เรามาอยู่ที่สวนเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวลงไปดูกันเลยนะครับว่ารถบ้านของเราเป็นยังไงนะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับผมบรรยากาศที่นี่ดีมากเลยทุกคนดูนี่คือเวลา 9 โมงนะครับ โอ้ น้ำนะครับผม ล้นออกมาแบบ โอ้ มีปลาด้วยทุกคน เนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นคลองแล้วก็ ล้นออกมาตรงนี้เต็มเลยครับผมบรรยากาศดีจังเลย ต้นกล้วย อันนี้ต้นกล้วยของพ่อนะครับก็มี ลูกมีหน่อเยอะแยะเลยเดี๋ยวผมก็จะมาขอไปขยายพันธุ์นะครับ อันนี้เป็นบ้านแพนะครับผมแล้วก็เรือนะครับสังเกตตรงนี้นะครับผม บันไดหรือว่าสะพานมันจะแหงนขึ้นนะครับ ตอนแรกมันจะขนานไปกับพื้นน้ำนะครับผมพอน้ำขึ้นเนี่ยตัวแพมันลอยขึ้นนะครับ อันนั้นเป็น ทุ่นสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ที่เราได้ทำไปในตอนนั้นนะครับ แล้วก็ ถัดไปจากทุ่นสูบน้ำก็คือจักรยานปั่นนะครับผมเรือนะครับ เรือที่เราได้ทำตอนนั้น เดี๋ยวเราไปดูรถบ้านกันเลยครับรถบ้านเนี่ยผมเอาไว้ใต้ ค้างบวบนะครับเพราะว่า ค้างบวบก็จะกันฝนได้ ปริมาณหนึ่งแล้วก็ ผมก็คลุมผ้าใบไว้ด้วยนะครับ ไปดูว่า มันยังอยู่ดีหรือเปล่านะครับผม โอ้ทุกคน ผม <laughs> เห็นอะไรบางอย่างที่ผิดปกติ ผ้าใบ มาอยู่ฝั่งนี้ซะเยอะเลย ตรงนี้ก็เปิดด้วย โอ้ โอ้โห เรียบร้อยครับทุกคน รถบ้านโดนลมพายุพัด ผ้าใบและฝนกระหน่ำ ทุกคนดูตรงนี้ โอ้โห เปื่อยแล้วครับผม ไม้อัดเปื่อยนะครับ อันนี้อาจจะเป็น พวกเศษ ขวด แล้วก็ของที่คิดว่าจะเก็บไว้รีไซเคิลนะครับ จากที่บ้านคุณพ่อก็เอามากองไว้ที่นี่นะครับ โอ้โห สภาพ ดูได้ไหมเนี่ย ภายในนะครับ ภายในโอ้ ตอนเนี้ยที่ผมเอามาจอดไว้ก็คือผมเอาที่นอนออกนะครับ กลัวแบบพวกหนูพวกอะไรมากัดที่นอนนะครับ มองไม่เห็นเลย มีจิ้งจกด้วยนะครับ โอ้แต่ว่า ในส่วนของไม้ ยังใช้ได้ดีนะครับ ยังใช้ได้ดีเลย ฝั่งนี้ก็โอเคนะครับ ดีที่ผมเคลือบ ตัวน้ำยากันน้ำไว้ด้วยนะครับ ตัวสีเหลืองๆมันก็จะป้องกันน้ำได้ดี อันนี้ถือว่าได้พิสูจน์ไปเลยนะครับว่า มันกันน้ำได้นะครับทุกคน หลังจากที่ผมหยุดตั้งแคมป์ไปวันนั้นมันก็ โดนความชื้นตลอดนะครับ แต่น่าจะเพิ่งโดนน้ำเมื่อไม่นานมานี้ โอเค ฝั่งด้านหน้าตรงนี้นะครับ เนี่ย ไม้ผุเปื่อยนะครับผม โอ้โห โอ้ หลังคาไปแล้ว หลังคาไปแล้ว แต่ถ้าว่าเราเอาไปตากแดดนะครับ ไปผึ่งลมผึ่งอะไรไว้มันก็น่าจะใช้ได้ต่อนะครับ แต่ตรงนี้ต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ ภายในรถบ้านยังเหมือนเดิม คิดถึงบรรยากาศตอนไปตั้งแคมป์จังเลย หวังว่าจะได้ทำต่อนะครับ คันนี้โซลาร์เซลล์ผมถอดไว้กลัวคนมาขโมยนะครับ ฝั่งนี้เกิดความเสียหายจากน้ำ เล็กน้อยนะครับผม แต่ไม้อัดไม่ได้บวมนะครับ ถือว่ายังแก้ได้นะครับ นี่ชุดด้านหน้าตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนแค่นั้นเองนะครับผมรีบมาเกินไปนะครับ ลืมกุญแจรถ ว่าจะเข้าไปดูข้างในซะหน่อย กุญแจล็อกรถไว้นะครับ ไม่ได้เอามานะครับ แต่ก็ดีแล้วนะครับผมที่ไม่มีอะไรที่เป็นไปมากกว่านี้นะครับ นอกจากตัวลูกปืนที่แตกไปตอนที่ผมมาตั้งแคมป์ครั้งนั้นนะครับ ลูกปืนล้อนะครับ อันนี้ต้องแก้นะครับผม และนี่ก็คือ vlog ทั้งหมดของวันนี้นะครับผมก็พาทุกคนมาดูรถบ้านนะครับ หลังจากที่พายุพัดผ่านไปแล้วนะครับผมก็ถือว่า เสียหายน้อยกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยนะครับผมก็คิดว่ามันจะเละเทะอะไรมากกว่านี้ ก็ถือว่าเป็นการพิสูจน์อย่างหนึ่งนะครับว่าไม้หรือว่าสีทาไม้ แล้วก็วัสดุที่เรานำมาใช้เนี่ยมันสามารถกันฝนได้นะครับ แม้ตัวผ้าใบที่คลุมไว้จะเลื่อนออกก็ตามนะครับ ก็ถือว่าเสียหายน้อยกว่าที่ผมคิดไว้มากนะครับผมบรรยากาศที่นี่ดีมากเลยนะครับ ในส่วนของรถบ้านเนี่ยผมกะว่าจะทำเป็นพ่วงท้ายของรถไฟฟ้า4ล้อที่ผมได้ทำคันล่าสุดนี้นะครับ ซึ่งรถไฟฟ้า4ล้อของเราเนี่ยนะครับผมก็โดนฝนกระหน่ำเหมือนกัน ผมก็เพิ่งจะใส่ตัวเฟรมด้านข้างไปแล้วก็โดนฝนนะครับผมก็ในส่วนของแบตเตอรี่แล้วก็วงจรไฟเนี่ยต้องเช็คดูอีกทีว่ามีความเสียหายหรือเปล่า เพราะว่าฝนสาดเข้าใต้ถุนสตูดิโอนะครับก็เปียกเหมือนกันนะครับผมเปียก3วัน3คืนติดต่อกันนะครับผมไม่รู้จะเป็นยังไง ผมจะทำแน่นอนคือเอารถ4ล้อนะครับผมลากพ่วงตัวรถ3ล้อบ้านของเราเนี่ยผมจะแปลงรถ3ล้อบ้านเนี่ยเป็นรถบ้านแบบลากพ่วงเลยนะครับผมเพื่อนๆมีความคิดยังไงสามารถคอมเมนต์บอกมาได้นะครับ วันนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ